เนกราบนางเอกปริญญาตรี สาขาวิศวโยธาของมรังสิต พร้อมด้วยพระเอกปั้นสามบอพระเอกน้องบิ๊กนี่ครับ
ฉันรักเธอเท่า
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ฟ้า ปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด
ขอบคุณครับ
ถึงเธอ จะเป็นแดนใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวง
ฉัน รักเธอ ยิ่งนัก สุดจะรักภักดีมั่นคง ขอ เพียง ให้ใจเธอ ตรง รักฉันมั่นคง เหมือนดังฉัน รักเธอ
รักจริงๆนะเธอนะ
เธอ ละจ๊ะ รักฉันบ้างไหม
รักฉันสักหน่อย นะเธออย่าปล่อย ให้เพลอเพลอ อยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอไปจนวัน ตายฟ้าดินสลายฉันไม่คลายรักเธอ
ไม่มีวันไหนเลย ที่ความรักพี่ขุนอาจ จะเสื่อมคลายไปต่อลำดวนเมียพี่
พี่คุณอาจ๋า นับว่าเป็นบุญของลำดวนแล้วที่ได้ผัวดีอย่างพี่คุณอาที่สำคัญเราทั้งสองคนน่ะยังมีลูกชายด้วยกันอีกหนึ่งคนเลยนะจ๊ะลำดวนหวังไว้ถ้าลูกโตมาน่ะจะให้เดินตามรอยพี่คุณอานะจ๊ะ
รักจริงๆนะเธอนะ
เธอ ละจ๊ะ รักฉันบ้างไหม
รักฉัน สักหน่อย นะเธออย่าปล่อย
ต้องมาอ้อนเลย
ให้เพลอเพลออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอ เท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอไปจนวันตาย ฟ้าดินสลาย ฉัน ไม่คลาย รักเธอ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
คนเขากลิ้งกันข้างล่างเนี่ย
สนุกกันต่อไปจ้า อีหนูโยกหน่อยแล้วเฮ้ย
คนก็เยอะ แมลงก็เยอะเนาะ ฮิเชื่อฮิ ฮิ
เฮ้ย ไอ้หนูโยกเขา เฮ้ย
รักเธอทุกนาทีจะกี่เดือนกี่ปีรักคงไม่มีเปลี่ยนไป นานแสนนานเพียงใดไม่คิดมีใครเชื่อใจเถิดนา
คงไม่นานเพียงเดียวเดียวลืมกันที่กันที่คอยตั้งตาเจอสาวรวยสวยกว่าก็รีบสั่นไรค่าต้องมาละคำจำตัว
เชื่อเธออย่าคิดระแวงแก้มแดงๆรักรุนแรงทั้งห่วงและห่วง
ถ้าหากอยากที่จะมาแค่หัวถ้ารักถ้าลวงน้องคงไม่หัวไม่สน
รักน้องไปจนแก่ไม่มีวันพันแปรรักจริงนะแม่หน้ามน
เรารักกันสองคนอยากดี
สองคนนะ ได้
นะเอ้ยพอ
เชื่อ
คืนนี้ศรรามแสดงอยู่ที่บ้านติ๊กควายไทย อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวพรุ่งนี้วัดพันศรีครับ ก็จังหวัดอุทัยธานีวันที่เก้าวัดต้นเชือก
เชื่อเถอะอย่าคิดระแวงแก้มแดงๆรักรุนแรงทั้งห่วงและห่วง
ถ้าหากอยากที่จะมาแค่หัวถ้ารักถ้ารวงน้องคงไม่หัวไม่สน
รักน้องไปจนแก่ไม่มีวันพันแปรรักจริงนะแม่หน้ามน
เรารักกันสองคนอยากติง
สองคนก็พอแล้ว
โตนะเอ้ยพอ
กราบขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยครับ ใครปรบมือขอให้ถูกหวยงวดหน้าทุกงวดนะครับใครไม่ปรบขอให้เฉียวไปงั้นนะครับ
ขอบคุณครับพบกับคุณนุ่นนะครับนี่
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ โอ้โหแม่คุณเอ้ย
แหม
เป็นไงขาสั้นเลยเดินยิกยิกเลย
คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายอ่ะ ทำอะไรอ่ะไม่เกรงใจดอกทอง
อือหือ
ทำไมฮะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็รู้ว่าดอกทองไม่เคยผ่านมือชาย
โอ้โห
ก็เมื่อกี้พาราสีก็ได้เห็นมันเนี่ยเดี๋ยวก็มาอีกคนนึงหรอกค่ะ
นี่ดอกท้อแค่นี้ก็พอแล้วแหม
นี่
ทำเป็นแหมไม่เคยแต่ดอกดอกท้อ
นี่ดอกท้อเราก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ
อืม
พูดถูกใจที่สุด
แสดงว่าอาบแดดมากสิ
ตายแล้วคุณผู้ชายก็พูดเป็นเล่นไป
นี่ ทุกวันนี้เนี่ยพี่มีความสุขนี่อีกอย่างหนึ่งนะครอบครัวของเราเนี่ยเรียกว่ามีบุญแล้ว รู้ไหมว่าราชธิดาน้อยกับลูกเราเนี่ยเกิดวันเดียวเดือนเดียวแล้วก็ปีเดียวกันเลย
ก็ดีสิจ๊ะพี่อาคงจะเป็นบุญของลูกชายเรานะจ๊ะพี่แต่ว่าตอนนี้นะสิ่งที่ลำดวนเป็นห่วงมากที่สุดก็คือองค์หญิงเบญจมาศตั้งแต่ที่องค์หญิงน่ะทรงประสูติราชธิดาน้อยมาแล้วก็ทรงประชวรหนักไม่รู้ว่าตอนนี้อาการองค์หญิงจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ
ก็จริงอยู่นะตั้งแต่องค์หญิงเบญจมาศประสูติราชธิดาน้อยมายังไม่เคยเห็นหน้าลูกของตัวเองเลย
ก็ใช่นะสิจ๊ะพี่
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยววันนี้พี่จะพาราชธิดาน้อยไปเข้าเฝ้าฟ้าหญิงได้เชยชมลูกของตัวเองดูบ้าง
ก็ดีเหมือนกันจ้ะพี่คุณอาจ
ราชธิดาไหมเรา
ดีเจ้าค่ะ พี่รีบไปนะจ๊ะไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวลำดวนจะดูแลลูกของเราเป็นอย่างดีทำกับข้าวไว้รอพี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะกลับมากินข้าวเย็นด้วยกันฝากคุณหญิงด้วยนะ
จ้ะพี่ ไม่ต้องห่วงอย่าไปทะเลถลายนะคะคุณผู้ชาย
บอกลำดวน ให้อยู่บ้าน เอออยู่บ้าน นับเมียจาง
จ้ะพี่
พี่จะนำราชธิดา ไปเข้าเฝ้า
รีบไปแล้วรีบกลับนะจ๊ะไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เดี๋ยวพี่รีบมาดูแลลูกฉันให้ดีนะแม่ดอก
ไปครอบครัวดีกว่า
และแล้ว
ท้อ ไปพุทธเจ้าค่ะ
ก็พาพระราชธิดาเดินทางขึ้น